สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ปอยบอย Channel นะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อกับแม่แอบหนีลูกเที่ยวทะเล จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับทุกคน พี่คะ มีอะไร พี่ว่าพ่อกับแม่ไปต่างจังหวัดนานไหม ก็นานแปลกๆนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากไปเล่นสวนหย่อมดีกว่า แต่ไม่ต้องแต่หรอกไปเล่นเถอะ พี่คะแต่หนูอยากไปหาพ่อกับแม่ไม่ต้องหรอก เดินเล่นกับพี่นี่แหละ ถ้าแม่กับพ่อกลับมานะ แล้วเรารู้ว่าแอบหนีเที่ยวนะ เจอดีแน่ จริงค่ะพี่ โอ้โห พี่ชายทะเลนั่นสวยมาก ถ้าพ่อกับแม่พาเรามาเที่ยวนี่ก็คงจะดีเนาะ นั่นแหละ แต่พ่อกับแม่ไม่มีเวลา เฮ้ย พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันรถของพ่อกับแม่ไหมเนี่ย สีชมพูนั่นอะเออจริงว่ะ คล้ายๆกันน่ะ แต่อาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้ แต่พี่มันมีป้ายว่ากรุงเทพมหานครศูนย์ศูนย์แปดเก้าเก้านะ โอ้ย ลองไปดูหน่อย เออ ก็ได้ก็ได้ เออ หนูว่าใช่แน่ เราลองไปสำรวจทะเลดูก่อนไหมเผื่อจะเจอพ่อกับแม่ เออ ก็ได้ก็ได้ อุ้ยมีงานเต้นคอนเสิร์ตด้วยนี่นะ สงสัยตอนมืดต้องน่าจะน่าดูแน่ๆเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ นั่นมันพ่อกับแม่ไหมนั่น เออ จริงด้วย เฮ้ย แล้วทำไมมาแอบกินแบบนี้แล้วไม่พาเรามาเนี่ย กินหมูกระทะด้วยนะเนี่ย จริงด้วย อุ้ยคุณหนีลูกเที่ยวมากินหมูกระทะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทะเลก็สวยสวยน่าเล่นก็น่าเล่น จริงครับคุณ พี่นั้นเดี๋ยวอ่ะเราต้องค่อยๆย่องไปข้างหลัง แล้วเราจะจัดการหุยมีจักรยานด้วย จริงๆหุยแอบกินอย่างสบายใจเลยนะ แต่ดูพวกเราดิ นั่นดิ ไม่พามากินด้วย หืม อย่างนี้ต้องเจอดีแน่ หืม เราต้องเอาอะไรวะ อ๋อ เอาไม้ไง เออ ไม่ใช่กระทะ ไปยืมกระทะของเขาหน่อยดีกว่า พี่คะยืมกระทะหน่อย โอเค โอเค พี่ตอนนี้เราได้แล้ว ตามหนูมาเร็ว ตามมาเร็วพี่ นี่พ่อกับแม่ทำไมมาเที่ยวไม่พาเรามาเลย ใช่ใช่เออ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  พ่อกับแม่เปล่านะ พอดีว่าพ่อกับแม่เห็นร้านมาอยู่ใกล้ๆอะค่ะโกหกพ่อกับแม่ต้องตั้งใจแอบหนีเที่ยวแน่ๆเลยไหนบอกว่าไปต่างจังหวัดสองสามวันแล้วค่อยกลับไง นี่มันหนึ่งเดือนแล้วนะ เออพอดีว่าพ่อกับแม่ ไม่ได้แอบหนีเที่ยวนะ หือยังจะบอกอีกเหรอ นี่แน่ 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 โอ๊ยลูกหยุดอย่าตีพ่อกับแม่ หือทำไมจะไม่ให้ตีพ่อกับแม่แอบหนีเราเที่ยวไง นี่แน่ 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 เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย